คุณเคยไหมครับ ที่อยากจะไปเที่ยวพักผ่อน แต่พอจ่ายเงินจองตั๋วเครื่องบินแล้ว ก็รู้สึกผิดทันที เพราะรู้สึกเหมือนขโมยเงินมาจากบัญชีเงินออม หรือเงินลงทุน ความจริงก็คือ ความรู้สึกผิดทางการเงิน เกิดจากการใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนครับ การเที่ยวคือความสุขที่สำคัญของชีวิต แต่คุณต้องรู้วิธีที่จะจัดสรรเงินสำหรับมัน โดยไม่ทำลายอนาคต ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 5 ข้อการเงิน ฉลาดเกษียณนะครับ ชีวิตที่สมดุลคือการที่คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวันนี้ และยังสามารถสร้างอนาคตที่มั่งคั่งในวันหน้าได้ การเก็บเงินเที่ยวโดยไม่รู้สึกผิด คือการจัดสรรเงินอย่างตั้งใจและชาญฉลาด วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 5 วิธีเก็บเงินเที่ยว โดยไม่ต้องรู้สึกผิดกับการใช้จ่าย เพื่อให้คุณได้สนุกกับการวางแผนท่องเที่ยว และรู้สึกดีกับเงินเก็บของคุณไปพร้อมๆกันครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 5 วิธีเก็บเงินเที่ยว โดยไม่ต้องรู้สึกผิด เพื่อให้คุณได้สนุกกับการวางแผนท่องเที่ยว และรู้สึกดีกับเงินเก็บของคุณไปพร้อมๆกันครับ วิธีที่ 1 เงินที่ถูกกำหนดแล้ว 1. ตั้งบัญชี Sinking Fund สำหรับการเที่ยวโดยเฉพาะ ความรู้สึกผิดเกิดจากการที่เงินเที่ยวไปปะปนกับเงินก้อนสำคัญอื่น ๆ ครับ ปัญหาเมื่อคุณเก็บเงินเที่ยวไว้ในบัญชีออมทรัพย์หลัก มันจะรู้สึกเหมือนคุณกำลังเอาเงินที่ตั้งใจเก็บไว้สำหรับเงินดาวน์บ้าน หรือเงินลงทุนมาใช้ วิธีแก้ที่ชาญฉลาดคือ สร้างบัญชีแยกที่มีชื่อชัดเจนว่าเงินเที่ยว Sinking Fund คำนวณค่าใช้จ่ายทริปที่คุณต้องการ แล้วหารด้วยจำนวนเดือนที่เหลือ จากนั้นตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติเข้าบัญชีนี้ทุกเดือน เมื่อเงินถูกโอนออกไปโดยอัตโนมัติ คุณจะรู้ว่าเงินก้อนนี้ถูกกำหนดให้เป็นค่าเที่ยวแล้ว คุณจึงสามารถใช้มันได้อย่างสบายใจ แนวทางแก้ไขที่ชาญฉลาด เปิดบัญชีธนาคารที่ไม่ต้องใช้บัตร หรือใช้แอปที่สามารถแยกกระเป๋าเงินย่อยได้ ให้มองว่าการโอนเงินเข้า Sinking Fund เป็นค่าใช้จ่ายคงที่ที่สำคัญที่สุดอีกตัวหนึ่งของเดือน เมื่อถึงวันเที่ยว เงินก้อนนี้ก็พร้อมให้คุณใช้จ่ายได้อย่างภาคภูมิใจครับ วิธีที่ 2 กำไรที่แบ่งปัน 2. ใช้กฎ 10%ของเงินที่ได้พิเศษ หลายคนใช้จ่ายเงินก้อนที่ได้มาอย่างไม่คาดคิด เช่น โบนัส หรือเงินคืนภาษี ไปอย่างไม่ทันได้คิด ทำให้เงินส่วนนี้หมดไปอย่างรวดเร็ว ปัญหา การใช้เงินก้อนพิเศษไปทั้งหมดทำให้คุณพลาดโอกาสในการเพิ่มเงินออม และเพิ่มเงินเที่ยวไปพร้อมๆกัน วิธีแก้ที่ชาญฉลาดคือ กำหนดสัดส่วนที่ชัดเจนให้กับเงินก้อนพิเศษเหล่านั้น เช่น ใช้กฎ 70 ต่อ 20 ต่อ 10 โดย 70%นำไปลงทุน 20%นำไปชำระหนี้ออม และ 10%นำเข้าบัญชีเงินเที่ยวทันที เมื่อคุณรู้ว่าเงินส่วนใหญ่ถูกนำไปใช้เพื่ออนาคตแล้ว เงิน 10%ที่คุณกันไว้สำหรับความสุข ก็จะไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดเลย แนวทางแก้ไขที่ชาญฉลาด ทุกครั้งที่ได้โบนัสหรือเงินก้อนพิเศษ ให้โอนเงิน 10%เข้า Sinking Fund ทันที ก่อนที่จะนำเงินส่วนที่เหลือไปใช้ ให้มองว่าเงิน 10%นี้คือกำไรที่คุณอนุญาตให้ตัวเองใช้เพื่อความสุข โดยไม่กระทบกับแผนการเงินหลักของคุณครับ วิธีที่ 3 การแลกเปลี่ยนคุณค่า 3. ลดค่าใช้จ่ายรายวันที่ให้ผลตอบแทนต่ำ การพยายามลดค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ เช่น ค่าเช่า หรือค่าผ่อนรถ เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก และทำให้ชีวิตรู้สึกอึดอัด แต่คุณสามารถลดรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ได้เพิ่มความสุขให้กับคุณเลยได้ครับ ปัญหา คุณอาจใช้จ่ายไปกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ไร้ความหมายทุกวัน เช่น กาแฟราคาแพง ค่าสมัครสมาชิกรายเดือนที่ไม่ได้ใช้ ซึ่งรวมกันแล้วเป็นเงินจำนวนมาก วิธีแก้ที่ชาญฉลาดคือ เปลี่ยนเงินที่ใช้ไปกับความอยากรายวัน ให้กลายเป็นการเที่ยวที่มีคุณค่าสูง ลองคำนวณว่าถ้าคุณลดการซื้อกาแฟแพงๆลง เหลือครึ่งหนึ่ง หรือยกเลิกแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้ คุณจะสามารถเก็บเงินได้ 100ถึง200 บาทต่อวัน ซึ่ง 3,000 ถึง 6,000 บาทต่อเดือนนี้ สามารถเป็นเงินค่าตั๋วเครื่องบินได้สบายๆครับ แนวทางแก้ไขที่ชาญฉลาด หาจุดรั่วไหลของค่าใช้จ่ายในหมวดหมู่ อยากได้เพียงหนึ่งอย่าง แล้ว commit ที่จะลดมันลง 50%และโอนเงินส่วนที่ประหยัดได้เข้า Sinking Fund ให้มองว่าทุกครั้งที่คุณชงกาแฟเองที่บ้าน คือการซื้อเวลาพักผ่อนที่ชายหาดในอนาคตครับ วิธีที่ 4 เปลี่ยนค่าใช้จ่ายประจำให้เป็นเงินเที่ยว 4. ใช้บัตรเครดิตที่ให้คะแนนสะสมหรือไมล์สำหรับทุกการใช้จ่ายที่จำเป็น การพลาดโอกาสในการสะสมแต้มหรือไมล์จากค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่ายอยู่แล้ว เป็นความสูญเสียทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ครับ ปัญหา การจ่ายค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น ค่าสาธารณูปโภค ค่าโทรศัพท์ ค่าของใช้ในบ้าน ด้วยเงินสดหรือบัตรเดบิตทำให้คุณพลาดโอกาสในการเปลี่ยนค่าใช้จ่ายประจำให้เป็นสกุลเงินการเที่ยว วิธีแก้ที่ชาญฉลาดคือ เปลี่ยนไปใช้บัตรเครดิตที่ให้ผลตอบแทนเป็นไมล์สะสม หรือคะแนนสะสม ที่สามารถแลกเป็นตั๋วเครื่องบินได้สำหรับค่าใช้จ่ายที่คุณรู้ว่าคุณจะสามารถจ่ายคืนเต็มจำนวนได้ทุกเดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย แนวทางแก้ไขที่ชาญฉลาด เลือกบัตรเครดิตที่เหมาะกับการสะสมไมล์และใช้มันเพื่อจ่ายเฉพาะค่าใช้จ่ายที่คุณมีเงินสดพร้อมจ่ายอยู่แล้วเท่านั้น ให้มองว่าทุกการใช้จ่ายที่จำเป็น คือการสะสมเงินเที่ยวฟรี โดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียว และทำให้คุณรู้สึกฉลาดที่ใช้เงินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ วิธีที่ 5 เงินเที่ยวที่ไม่กระทบเงินออม 5. สร้างรายได้เสริมเฉพาะกิจเพื่อการเที่ยว ถ้าคุณยังรู้สึกผิดกับการดึงเงินจากเงินเดือนหลักมาใช้ วิธีที่ดีที่สุดคือการสร้างเงินใหม่เพื่อการเที่ยวโดยเฉพาะครับ ปัญหา การนำเงินเดือนหลักมาใช้เที่ยวทำให้คุณรู้สึกว่าการลงทุนลดลง วิธีแก้ที่ชาญฉลาดคือ หาแหล่งรายได้เสริมที่ใช้ทักษะที่คุณมีอยู่แล้ว และทำได้ในช่วงสั้นๆ เช่น การรับจ้างวาดรูปดิจิทัล การรับงานแปลเล็กๆ น้อยๆ หรือการขายของที่ไม่ใช้แล้วออนไลน์ เงินที่ได้จากรายได้เสริมนี้จะถูกโอนเข้า Sinking Fund 100%ทันที ซึ่งหมายความว่าคุณมีเงินเที่ยวโดยที่เงินเดือนหลักของคุณยังคงถูกลงทุนเต็มจำนวน แนวทางแก้ไขที่ชาญฉลาด ใช้เวลา 1-2 เดือนในการทำรายได้เสริมเล็กๆ น้อยๆ เช่น การเป็นผู้ช่วยเสมือน 1-2 ชั่วโมงต่อวัน และตั้งใจว่าเงินทั้งหมดที่ได้จะใช้สำหรับการเที่ยวเท่านั้น ให้มองว่ารายได้เสริมนี้คือตั๋วทองคำที่นำคุณไปสู่การเที่ยวโดยไม่ก่อให้เกิดความผิดต่ออนาคตทางการเงินของคุณเลยครับ การเก็บเงินเที่ยวโดยไม่รู้สึกผิด ไม่ใช่เรื่องของความโชคดี แต่มันคือเรื่องของความตั้งใจและวินัยในการจัดสรรครับ เมื่อเงินทุกบาทถูกกำหนดบทบาทแล้ว คุณก็จะใช้จ่ายได้อย่างสบายใจและเต็มที่กับชีวิต เมื่อคุณตั้ง Sinking Fund แยก เมื่อคุณใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาด และเมื่อคุณสร้างรายได้เสริมเพื่อการเที่ยว คุณก็ได้สร้างสมดุลระหว่างความสุขในปัจจุบัน ความมั่นคงในอนาคตแล้วครับ ขอให้คุณกลับไปเปิดบัญชีแยก Sinking Fund ตั้งแต่วันนี้นะครับ นั่นคือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการท่องเที่ยวอย่างสบายใจ และไม่รู้สึกผิดกับการใช้จ่ายอีกต่อไป เป็นยังไงบ้างครับกับ 5 วิธีเก็บเงินเที่ยว โดยไม่ต้องรู้สึกผิดกับการใช้จ่าย สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ 1. ตั้งบัญชี Sinking Fund สำหรับการเที่ยวโดยเฉพาะ 2. ใช้กฎ 10%ของเงินที่ได้พิเศษ 3. ลดค่าใช้จ่ายรายวันที่ให้ผลตอบแทนต่ำ 4. ใช้บัตรเครดิตที่ให้คะแนนสะสมไมล์สำหรับทุกการใช้จ่ายที่จำเป็น 5. สร้างรายได้เสริมเฉพาะกิจเพื่อการเที่ยว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ